สวัสดีทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้เราจะมาพูดคุยในเรื่องของระเบียบข้อบังคับการประชุมสภาท้องถิ่นนะครับ ซึ่งเป็นประเด็นข้อสงสัยนะครับว่าในการประชุมสภาในการเลือกคณะกรรมการแปรญัตติ ร่างข้อบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีเนี่ย การเสนอชื่อบุคคลเป็นคณะกรรมการแปรญัตติเนี่ยนะครับ จะเสนอทีละคน หรือว่าสามารถที่จะเสนอชื่อครั้งเดียว จำนวน สามถึงเจ็ด คนเลยเนี่ยได้หรือไม่นะครับ ก็คือจะเสนอเลือกทีละคนหรือว่าเสนอทีเดียวพร้อมกัน นะครับ สามถึงเจ็ด คนเลยได้หรือเปล่านะครับ ใน รายละเอียดนะครับโดยสรุปแล้วเนี่ยในการเลือกคณะกรรมการแปรญัตติหรือว่าคณะกรรมการตรวจรายงานการประชุมก็ตามนะครับ ตามระเบียบกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วยข้อบังคับการประชุมสภาท้องถิ่นในข้อหนึ่งร้อยสาม เป็นคณะกรรมการสามัญ ไม่น้อยกว่า สามถึงเจ็ด คนเนี่ยจะต้องเลือกทีละคนนะครับ ต้องเลือกทีละคน โดยวิธีการก็คือเสนอชื่อทีละคน และขอผู้รับรองทีละคนนะครับ หากมีการแข่งขันเนี่ยก็ต้องใช้เหมือนวิธีการเลือกประธานสภาตามระเบียบข้อหนึ่งร้อยเจ็ด ข้อ สิบสอง ข้อ แปด และข้อ เจ็ดสิบห้า วรรคสาม นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเลือกคณะกรรมการของสภานะครับ ก็จะต้องเสนอชื่อทีละคนเลือกทีละคนนะครับ ส่วนการเสนอชื่อกรรมการแปรญัตติในแต่ละรอบเนี่ย เพียงคนเดียวนะครับ การเสนอชื่อเพียงคนเดียว โดยที่ไม่มีคู่แข่ง ก็ถือว่าได้รับเลือกแล้วนะครับ โดยไม่ต้องแข่งขันในรอบนั้นตามระเบียบข้อ สิบสี่ นั่นเองนะครับ